ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์นะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อสวัสดิ์งวดแรกพ่อแต้มได้เอามาลงอยู่ งวดมือวันศุกร์หันบ่ได้ลงนะพี่น้อง ครับก็เสียดายอยู่ บ่ได้เอามาฝากพี่ฝากน้องต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับ ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะครับ ครับมือวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 67 ลาวพัฒนาออก 481 647 ครับเลขล่างก็ออก 16เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามือนี้พ่อแต้มพามาตามมือของพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะลาวพัฒนานะครับ ครับเอาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง วันจันทร์ 16ครับลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์นะพี่น้องเนาะ ครับพอเราให้มาพี่น้อง บนล่าง ครับ วิ่งรูดบนล่าง3กับ4นะครับ ครับส่วนจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ04 14 94 64นะครับ หลัก3พี่น้อง30 31 39 36นะครับ ครับก็มีตัวเน้นพี่น้อง ครับพ่อเน้นให้ที่04 94 30 39นะครับ ครับพอระวัง34นะครับ 34มานำกันนะพี่น้อง34 43นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ่งพี่น้อง ครับลาวพัฒนา 16/9/67 เด่นบนล่าง3กับ4ครับก็มี04 14 94 64 30 31 39 36ครับมี34นำนะพี่น้องครับเห็นปะครับตัวเน้นก็คือ04 30 49 694 39นะพี่น้องเนาะตัวเน้น นะครับ คอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะหรือว่าพ่อเพชรส่งมาให้ นะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน เอาที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีนะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม